หนามยอกพรรคส้มมีเราไม่มีเทา รวบผู้สมัครสสสีเทาเข้าทางน้ำเงิน การหาเสียงแต่ละพรรคการเมืองกำลังเข้มข้นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด จัดเวทีปราศรัยดีเบตโชว์วิสัยทัศน์ เกทับบลัฟแหลกทั้งนโยบายประชานิยม แก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องประชาชน แต่ที่ฉีกตำราหาเสียงเลือกตั้ง มีเราไม่มีเทาสโลแกนพรรคประชาชนที่สังคมต้องสะดุดฟังสมกับที่เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ ชูแนวทางชัดเจน มีเราไม่มีเทา บีบพรรคภูมิใจไทยของนายอนุทินชาญวีรกูล ที่กำลังจัดตั้งรัฐบาล นายรังสิมันต์โรมรองหัวหน้าพรรคประชาชน และสสบัญชีรายชื่อในขณะนั้น เปิดโปงพรรคการเมืองทุนเทา เอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หัวหน้าพรรคกล้าธรรม ฟ้องศาลหมิ่นประมาท ขณะเดียวกัน นายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ถูกพาดพิง มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ ต้องประกาศลาออกจากตำแหน่งเพื่อไม่ให้กระทบต่อรัฐบาล ขณะที่พรรคการเมืองอื่น ก็นำเรื่องทุนเทาไปใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเช่นกัน ถือเป็นผลงานของพรรคส้ม ที่ออกมากระตุกต่อมจริยธรรมความถูกต้องของพรรคการเมือง นักการเมืองที่อาสาเข้ามาพัฒนาประเทศชาติ ต้องสะอาดโปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่อยู่ใต้เงากลุ่มทุนเทา ล่าสุดปปงชงศาลยึดทรัพย์ นายชนภัทรนาคสั้ว ผู้สมัครสสสงขลาพรรคกล้าธรรม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ในคดีกลุ่มบุคคลผู้ร่วมกันให้มีการเล่นพนันทางอิเล็กทรอนิกส์ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จิมมี่แปดแปด ดอท คอม และเว็บไซต์อื่นๆ หลังถูกสสพรรคส้ม ออกมาแฉว่ามีการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ แต่สโลแกนทีเด็ดที่หวังทุบพรรคการเมืองต่างๆ กลับย้อนมาทุบพรรคตัวเอง เมื่อนายบุริศ เหรารุ่งโรจน์ ผู้สมัครสสกรุงเทพเขต สามสิบสาม พรรคประชาชนถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับคดีฟอกเงินจากการขยายผลเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ ในคดีของนายบุญฤทธิ์เป็นการขยายผลคดียาเสพติดหลังจากเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องหาชาวลาวเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนสืบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายฟอกเงินโดยนายบุญฤทธิ์เป็นกรรมการผู้ถือหุ้นของบริษัทขนส่งสี่แห่งไม่ได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่มีความเคลื่อนไหวทางธุรกิจตรวจพบการใช้บัญชีธนาคารกว่า ห้าสิบ บัญชีมีเงินหมุนเวียนมากกว่า สองหมื่น ล้านบาทเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นบริษัทที่ใช้บังหน้าในการฟอกเงินจากยาเสพติดคดีฟอกเงินเครือข่ายยาเสพติดของนายบุญฤทธิ์พรรคส้มเสียรังวัดไปมากทั้งที่แหกปากชี้หน้าด่าพรรคการเมืองอื่นใช้ทุนสกปรกหว่านซื้อสสเข้าสภาแต่เหมือนขว้างงูไม่พ้นคองับเข้าตัวเองขณะเดียวกันเองพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาปูดข้อมูลสืบสวนเชิงลึกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ มีนักการเมืองอดีตสส รวมถึงผู้สมัครสสกว่าสิบรายเข้าไปมีส่วนร่วมกับเว็บพนันออนไลน์และสแกมเมอร์และเตรียมที่จะเปิดปฏิบัติการจับกุมผู้สมัครสสที่เข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องในเร็ววันนี้ แจ็คพอตหวยไปออกที่ผู้สมัครสสพรรคส้มอีกแล้วเมื่อกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บชสอทหรือตำรวจไซเบอร์นำหมายศาลอาญาที่ หนึ่งเก้าหกทับหกเก้า ลงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เข้าจับกุมนายรัชพงษ์สร้อยสุวรรณอายุ สามสิบสอง ปีผู้สมัครสสพรรคประชาชนเขตสองจังหวัดตากแจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานและสมคบฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินแต่เจ้าตัวให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ้างเป็นเพียงผู้เล่นไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บขณะที่ตำรวจงัดหลักฐานโต้เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นครินทร์ เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ยอดเงินหมุนเวียน สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทเริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนทดลองเล่นได้บัญชีที่ผูกหน้าเว็บบัญชีจ่ายและบัญชีธนาคารกสิกรไทยและบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ในชื่อของนายสมโภชแก้วประสิทธิ์โดยเจ้าหน้าที่เข้าทำการจับกุมขยายผลเส้นทางการเงินพบเครือข่ายบัญชีพรรคเป็นธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีนางสาวกาญจนานามหงถูกจับกุมในเวลาต่อมาและพบว่ามีการโอนไปยังบัญชีผู้รับประโยชน์เป็นบัญชีกสิกรไทยชื่อบัญชีนายรัชพงษ์สร้อยสุวรรณซึ่งได้รวบรวมพยานหลักฐานเสนอขออนุมัติศาลออกหมายจับนายรัชพงษ์ได้ที่บ้านพักย่านบึงกลุ่มช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ มกราคมโดยตำรวจชุดจับกุมยืนยันสืบสวนมานานและจับกุมตามพยานหลักฐานไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองโดยผู้สมัครสสทำงามหน้าหัวหน้าเท้งนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเหมือนแผ่นเสียงตกร่องขอยืนยันว่าพรรคมีนโยบายที่ชัดเจนไม่ยอมรับพฤติกรรมสีเทาทุจริตคอร์รัปชันค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ทุนเทาหรือสแกมเมอร์รวมถึงเว็บพนันออนไลน์หากบุคลากรของพรรคที่มีพฤติกรรมต่างๆเราจะไม่ปกป้องปกปิดการกระทำผู้ถูกกล่าวหาต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนกฎหมายดูเหมือนสโลแกนมีเราไม่มีเทาจะพูดได้ไม่เต็มปากเสียแล้วเมื่อสองผู้สมัครสสของพรรคถูกสอยหลุดวงโคจรด้วยคดีสีเทาทั้งฟอกเงินยาเสพติดและเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคในการหาเสียงเหมือนเตะหมูเข้าปากหมาที่คะแนนโพลแต่ละสำนักชี้ไปทางเดียวกันว่าพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยคะแนนนิยมอันดับหนึ่งกำลังบี้หายใจลดต้นคอกันอย่างสูสีเมื่อหอกที่ใช้ทิ่มแทงศัตรูกลับมาทิ่มแทงกลางหัวใจตัวเองเหมือนจะเข้าทางพรรคน้ำเงินและต้องจับตากรณีที่พลตำรวจโทรุทธพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแบไต๋แล้วว่าเตรียมรวบนักการเมืองสีเทาสิบรายก่อนถึงวันเลือกตั้งแปดกุมภาพันธ์นี้จะมีผู้สมัครสสพรรคไหนถูกสอยด้วยข้อหาสีเทาอีก